ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทางช่อง สี่ เพชรบุรีเคเบิลทีวี ในช่วงแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงต่อไปเวลา หนึ่งนาฬิกา หกนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกา โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด
ข้างในมีห้องแอร์ไว้สำหรับรองแขกผู้มีเกียรติสมมุติว่าอาอากาศร้อนมันก็มาทานได้ แล้วก็อย่างเมนูแนะนำอาหารของเราวัตถุดิบที่มาคือเนื้อปูแกะใหม่ๆทุกวัน หอยตลับผัดน้ำพริกเผาเป็นเมนูแนะนำที่ร้าน มาใหม่ทุกวันปลาก็มาใหม่ทุกวัน แล้วก็มีอาหารปลา มีแกงเนื้อ มีแกงป่าไก่บ้าน มีเนื้อแดด มีทุกอย่าง เมนูแนะนำของร้านที่ลูกค้าสั่งประจำก็คือปลากระพงนึ่งมะนาว เนื้อปูดผงกะหรี่ แล้วก็ปลาทูแดดเดียว ปลาหมึกทอดกระเทียม ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง ถึงเที่ยงคืนนะคะ ร้านตั้งอยู่ตรงโพไร่หวาน ถ้าสังเกตง่ายๆก็ข้าม ข้ามสะพานรถไฟมา ประมาณ สองร้อย เมตร ร้านจะอยู่ขวามือ ถ้ามาจากหาดเจ้าก็เลยหน้าราชภัฏมา เลยตลาดทุ่งลมมา ร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ ค่ะสำหรับ ลูกค้าที่ว่าอยากจะมาทานอาหารแบบมีเด็กๆหรือเป็นครอบครัวหรือ วันเกิดกินแชร์ก็มาสำรองจองโต๊ะได้ข้างในนี่เรารับลูกค้าได้ประมาณห้าสิบคน ข้างนอกได้อีกห้าสิบคนค่ะ คือ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง ค่ะ สำรองจองโต๊ะได้เลยค่ะ
สนับสนุนช่วงรายการข่าวโดย พี เอส House บริการห้องพักราคาประทับใจ
สวัสดีค่ะ ติดตามชมข่าวกับทีมข่าวเพชรบุรีเคเบิลทีวี เริ่มข่าวแรกกันที่ พ่อเมืองเพชร ผนึกสี่จังหวัดหัวเมืองใต้ พัฒนาบัตร คิว อาร์ Code เพื่อส่งเสริมและฟื้นฟูศักยภาพการท่องเที่ยวหลังโควิด สิบเก้า นายภัคพงษ์ ทวีพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานในการประชุมพัฒนาการท่องเที่ยว ประจำเขตพัฒนาการท่องเที่ยวฝั่งทะเลตะวันตก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมเมืองธารา โรงแรมธารามันตา ชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นายภัคพงษ์ ทวีพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เปิดเผยถึงสถานการณ์การท่องเที่ยวปัจจุบันว่า จากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ทำให้การท่องเที่ยวในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวฝั่งทะเลตะวันตก มีจำนวนนักท่องเที่ยวลดลง ทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศ ส่งผลรายได้จากการท่องเที่ยวลดลงด้วย จึงจำเป็นต้องเร่งเสริมสร้างศักยภาพทุกด้าน ให้ไทยแลนด์ริเวียร่าเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว ซึ่งบัตร คิว อาร์ Code นี้เป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดข้อมูลการท่องเที่ยวได้อย่างครอบคลุม และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ เพื่อให้จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง หรือเส้นทางไทยแลนด์ริเวียร่า เป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวชั้นนำระดับโลก โดยจะมีการรวบรวมข้อมูลทั้งแหล่งท่องเที่ยว ร้านอาหาร ที่พัก รวมถึงโปรโมชั่นกิจกรรมต่างๆ ในพื้นที่ของแต่ละจังหวัด และสามารถใช้ คิว อาร์ Code สแกนหาข้อมูลดังกล่าว ซึ่งเป็นข้อมูลสำหรับแหล่งท่องเที่ยวของทั้ง สี่ จังหวัด เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว สวประดิษฐ์ ประสานชลประทานแก้ไขปัญหาคูน้ำมีวัชพืชขึ้นรก ทำให้ชาวบ้านหมู่สาม ตำบลปึกเตียน จังหวัดเพชรบุรี ได้รับความเดือดร้อน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม นายประดิษฐ์เหลืองอร่าม สมาชิกวุฒิสภา ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีปัญหาความเดือดร้อน การขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรและอุปโภคของชาวบ้าน หมู่ที่ สาม ตำบลปึกเตียน อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยนายธนบดี โชติช่วง หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำบำรุงรักษาที่ สี่ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรี โดยมีนายไพศักดิ์ อบรมผู้ใหญ่บ้านหมู่ สาม และชาวบ้านกว่า ยี่สิบ คน รวมลงพื้นที่ นายประดิษฐ์เหลืองอร่าม สมาชิกวุฒิสภา กล่าวว่า เนื่องจากได้รับการร้องเรียนจากเกษตรกรและชาวบ้านตำบลปึกเตียนว่า คูน้ำบ่อยืมมีสภาพรก น้ำเน่าเสีย ท่อน้ำส่งชำรุด หน้าแล้งไม่มีน้ำส่งมา ไม่มีการลอกคลอง ส่งผลให้ช่วงกลางและท้ายคลองระยะทางรวมหลายกิโลเมตร ไม่มีน้ำใช้ทำการเกษตรและอุปโภค จึงได้ร่วมกันชลประทาน ลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน เบื้องต้นหลังจากที่มีการหารือแล้ว ทางชลประทานแจ้งว่าจะเข้ามาดำเนินการแก้ไขให้ในเดือนกันยานี้ นายธนบดีโชติช่วง หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ สี่ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรี กล่าวว่าได้รับการประสานจากสวประดิษฐ์เหลืองอร่าม ว่าชาวบ้านหมู่สาม ตำบลปึกเตียน อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ได้รับความเดือดร้อนเรื่องน้ำ จึงได้มาตรวจสอบเบื้องต้นพบว่า เป็นบ่อยิ้มของถนนคันกั้นน้ำเค็มเบอร์สอง ซึ่งมีวัชพืชเยอะและตื้นเขิน เบื้องต้นจะขอจัดสรรงบประมาณเป็นเครื่องจักรและรถแบ็คโฮเข้ามาดำเนินการขุดลอกและกำจัดวัชพืชตลอดเส้นทาง เป็นระยะทางยาวประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลเมตร เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านภายในเดือนกันยานี้ ด้านนายไพศักดิ์อบรมผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม ตำบลปึกเตียน อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่า วันนี้ท่านสวประดิษฐ์เหลืองอร่าม ได้ลงมาดูปัญหาและความเดือดร้อนของชาวบ้านด้วยตนเอง และรับปากว่าจะช่วยติดตามให้ ทำให้ชาวบ้านดีใจและพอใจมาก เทศบาลตำบลบ้านราชจัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพกลุ่มสตรี ด้วยการฝึกอบรมอาชีพระยะสั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา จ่าอากาศเอกอภิชาติแก้วโกศล นายกเทศมนตรีตำบลบ้านราช เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพกลุ่มสตรี ตำบลบ้านราช กิจกรรมอบรมฝึกทักษะการผูกผ้าและจับจีบผ้าประดับตกแต่ง โดยมีนางสาวปรนัยเลี่ยนวลาไสย ปลัดเทศบาลตำบลบ้านราช กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประธานชุมชน สมาชิกกลุ่มสตรีตำบลบ้านราช และประชาชนเข้าร่วมงาน จ่าอากาศเอกอภิชาติแก้วโกศล นายกเทศมนตรีตำบลบ้านราช เปิดเผยว่า สืบเนื่องจากปัจจุบันสภาพเศรษฐกิจและปัญหาการระบาดของไวรัสโคโรนา ทำให้ประชาชนหลายภาคส่วนได้รับผลกระทบ ทั้งในเรื่องปัญหาความเป็นอยู่ ปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องการประกอบอาชีพ ดังนั้นเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว เทศบาลตำบลบ้านราช จึงได้จัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพกลุ่มสตรี ตำบลบ้านราชในครั้งนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการฝึกอาชีพระยะสั้นให้แก่กลุ่มสตรีและประชาชน รวมทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริม รวมกลุ่ม ให้เกิดการเรียนรู้ สามารถพึ่งตนเองและเพิ่มรายได้ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพ ให้มีแนวทางที่ถูกต้อง นอกจากนี้ยังเพื่อให้ประชาชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ในลักษณะการรวมกลุ่ม เป็นการร่วมกันคิด ร่วมกันทำ และร่วมกันพัฒนาก่อให้เกิดความสามัคคีในชุมชนอีกด้วย สำหรับกิจกรรมภายในงาน มีการอบรมฝึกทักษะการผูกผ้า และจับจีบผ้าประดับตกแต่งในแก่กลุ่มสตรี และประชาชนทั่วไปในพื้นที่ตำบลบ้านราช รวม ห้าสิบ คน เพื่อให้กลุ่มสตรีและประชาชนสามารถนำไปปฏิบัติ อันจะนำไปสู่การประกอบอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นต่อไป บันทึกในอดีต วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หม่อมราชวงศ์ถนัดศรี สวัสดิวัตน์ เสียชีวิตอย่างสงบ ที่โรงพยาบาลเปาโล สิริ อายุ เก้าสิบสาม ปี เป็นศิลปินแห่งชาติ นักแสดง นักร้อง นักเขียน และนักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก จากการแนะนำและจัดระดับความอร่อยของร้านอาหาร ในชื่อ เชลชวนชิม สัญลักษณ์ชามลายผักกาด ทางหนังสือพิมพ์สยามรัฐ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ โดยดัดแปลงมาจากมิชลินไกด์ของผลิตภัณฑ์มิชลิน ผลงานทางรายการโทรทัศน์ รายการ การบินไทยไขจักรวาล ครอบจักรวาล และมีรายการวิทยุ ติดต่อมานานหลายปี นอกจากนี้ยังเป็นนักร้องเพลงลูกกรุงที่มีชื่อเสียง องค์การบริหารส่วนตำบลต้นมะม่วง จัดกิจกรรมดูแลผู้สูงอายุอำเภอเมืองเพชรบุรี เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ นายชัยยะ อังกินันท์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมกิจกรรมดูแลผู้สูงอายุอำเภอเมืองเพชรบุรี โดยมีประธานสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ประจำจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาชิกเครือข่ายชมรมผู้สูงอายุ อำเภอเมืองเพชรบุรี และประชาชนเข้าร่วมงานที่อาคารอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลต้นมะม่วง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี สำหรับโครงการส่งเสริมกิจกรรมดูแลผู้สูงอายุ อำเภอเมืองเพชรบุรี เป็นการสร้างความร่วมมือทุกภาคส่วน ในการขับเคลื่อนการปฏิรูประบบ รองรับสังคมผู้สูงวัยด้านสุขภาพ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการรับมือสังคมสูงวัยสมบูรณ์ ซึ่งในปัจจุบันนั้น ประเทศไทยมีสัดส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุสูงสุดในแถบอาเซียน อีกทั้งยังกำลังสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งการจัดโครงการส่งเสริมกิจกรรมดูแลผู้สูงอายุอำเภอเมืองเพชรบุรีนี้ จะสามารถสร้างความตระหนักรู้ในภารกิจที่ทุกภาคส่วน จะต้องเร่งช่วยกันขับเคลื่อนร่วมมือกัน อีกทั้งยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจของบุคลากร ของสังคมกลุ่มผู้สูงอายุ ให้มีการใช้ชีวิตอยู่รวมกันได้อย่างมีความสุข เสริมสร้างให้เกิดพลังร่วมมือกัน ในการแก้ไขปัญหา ทำให้ครอบครัวเข้มแข็งและเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป ติดตามชมข่าวบริการค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาโรบินสันเพชรบุรี สอบถามโปรแกรมหนัง โทร ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง
ข้างในมีห้องแอร์ไว้สำหรับรองแขกผู้มีเกียรติสมมุติว่า อากาศร้อนมันก็มาทานได้ แล้วก็อย่างเมนูแนะนำอาหารของเราวัตถุดิบที่มาคือเนื้อปูแกะใหม่ๆทุกวัน หอยตลับผัดน้ำพริกเผาเป็นเมนูแนะนำที่ร้าน มาใหม่ทุกวันปลาก็มาใหม่ทุกวัน แล้วก็มีอาหารปลา มีแกงเนื้อ มีแกงป่าไก่บ้าน มีเนื้อแดด มีทุกอย่าง เมนูแนะนำของร้านที่ลูกค้าสั่งประจำก็คือปลากระพงนึ่งมะนาว เนื้อปูดผงกะหรี่ แล้วก็ปลาทูแดดเดียว ปลาหมึกทอดกระเทียม ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมง ถึงเที่ยงคืนนะคะ ร้านตั้งอยู่ตรงโพไร่หวาน ถ้าสังเกตง่ายๆก็ข้าม ข้ามสะพานรถไฟมา ประมาณ สองร้อย เมตร ร้านจะอยู่ขวามือ ถ้ามาจากหาดเจ้าก็เลยหน้าราชภัฏมา เลยตลาดทุ่งลมมา ร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ ค่ะสำหรับ ลูกค้าที่ว่าอยากจะมาทานอาหารแบบมีเด็กๆหรือเป็นครอบครัวหรือ วันเกิดกินแชร์ก็มาสำรองจองโต๊ะได้ข้างในนี่เรารับลูกค้าได้ประมาณ ห้าสิบ คน ข้างนอกได้อีก ห้าสิบ คนค่ะ คือ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง ค่ะ สำรองจองโต๊ะได้เลยค่ะ
โฉมใหม่กล่องรับสัญญาณดาวเทียมเพชรบุรีเคเบิลทีวีสามารถติดตั้งได้ทุกพื้นที่ทั่วจังหวัดเพชรบุรี ติดตั้งง่ายความคมชัดในระดับ เอช ดี พร้อมช่องรายการกว่า สองร้อยห้าสิบ ช่อง ในชุดประกอบด้วย หนึ่ง กล่องรับสัญญาณ สอง หน้าจานพร้อมหัวรับสัญญาณ แอล เอ็น บี สาม สายสัญญาณ หนึ่ง เส้นพร้อมอุปกรณ์ติดตั้ง สี่ รีโมท รับชมข่าวรอบโลก วาไรตี้ สี่ ภาค การ์ตูน การศึกษา ภาพยนตร์ กีฬา ข่าวท้องถิ่นทั่วไทย พร้อมช่องรายการที่น่าสนใจจากทาง ซี แซด Vision
ไม่ต้องเยอะ มีออทิสติกยังมาขอดูงานผมยังรับเลยครับ เด็กดีใจอะไรเงี้ยเอ้ย
Gonna put the diaper back on the uh, blow by projection.
ใช่ไหมคะ โอเคค่ะอาตบมือให้น้องลูกปัดหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนี้ช่วงนี้เราก็จะเห็นข่าวเรื่องแบบทิ้งน้องหมาหรือหรือ
The best outcome the global community could hope for is probably just for the status
รีดนมค่ะคุณยาย
โรงรีดนมเลยนะคะ กว่าจะได้น้ำนมอันมีประโยชน์ที่เราดื่มมันมีกระบวนการนะ
ยินดีที่ได้พบคุณอีก
ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ฟรีค่าติดตั้ง จ่ายเพียงค่าประกันอุปกรณ์ หนึ่งพัน บาท สามารถผ่อนชำระได้ ห้า งวด อุปกรณ์เสียเปลี่ยนใหม่ทันที ตลอดระยะเวลา สอง ปีเต็ม ค่าบริการรายเดือน สามร้อย บาท พร้อมการดูแลตลอดอายุสมาชิก สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เพชรบุรีเคเบิลทีวี โทร ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า หก หก หก
พี เอส House ห้องพักกลางเมืองราคาประทับใจ ห้องพักรายวันเพียงวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท พิเศษห้องพักชั่วคราวเหลือเพียง สองร้อย บาท จากราคาปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท พี เอส House ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลโพไร่หวาน ทางไปราชภัฏเพชรบุรี ข้ามทางรถไฟไปประมาณ ห้าร้อย เมตร อยู่ทางขวามือ สำรองห้องพักได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า เก้า สาม หก สาม แปด คุณพุทธิพงศ์ผู้จัดการ พี เอส House
ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อ๋อ
รถอะไรครับผม
เจ้าที่ไปไปประชุม
กระบะนะครับ อยู่บริเวณไหนของท่าซิกครับผม
เยโรมา
ทางลงวัดท่าซิกนะครับ เป็นรถอะไรครับผม
ถ่าย
กระบะสีอะไรครับไปสักครู่นะ
ศูนย์รับแจ้งเหตุ หนึ่งเก้าหนึ่ง จัดตั้งขึ้นเพื่อรับแจ้งเหตุในทุกกรณี ไม่ว่าจะเป็นเหตุอาชญากรรม อุบัติเหตุ หรือแม้กระทั่งการขอความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ โดยในส่วนของจังหวัดเพชรบุรี มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด หกพันสองร้อยยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร ประชากรกว่า สี่แสน คน
สำหรับศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งจังหวัด ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีครับก็จัดตั้งขึ้นเพื่อรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย ที่ประชาชนไปสบประสบ เหตุต่างๆนะพวกนี้นะครับ แล้วก็แจ้งมาที่ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยนะครับก็มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยนะครับ หกพันสองร้อยยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร ประชากรที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยก็รวมทั้งสิ้นก็อยู่ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น กว่าคนนะครับ รวมถึงประชาชนที่ สัญจรไปมาเส้นเพชรเกษมเป็นหลักนะครับวันละเป็นหมื่นๆคนอีกนะครับ
ในส่วนของการทำงานของเจ้าหน้าที่ภายในศูนย์นั้น พันตำรวจเอกสมเด็จทิตวัฒนสกุล รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า เมื่อประชาชนโทรศัพท์เข้ามา ทางเจ้าหน้าที่จะทำการรับแจ้งและบันทึกข้อมูลจากผู้แจ้ง จากนั้นจะวิทยุไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเขาให้การช่วยเหลือประชาชนที่โทรศัพท์เข้ามาในทันที ซึ่งขั้นตอนการบันทึกข้อมูลและแจ้งข้อมูลไปถึงผู้ปฏิบัติงานจะใช้เวลาเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น
ที่เห็นอยู่ในนี้นะครับก็คือห้องปฏิบัติการของศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินหนึ่งเก้าหนึ่งเพชรบุรีนะครับซึ่งจะมีการแบ่งคอนโซลออกเป็นคอนโซลต่างๆนะครับด้านหน้านี่ก็คือคอนโซลที่เป็น เจ้าหน้าที่ ทำหน้าที่รับแจ้งเหตุนะครับที่ถัดไปตรงห้องกระจกนั่นคือคอนโซลของเจ้าหน้าที่วิทยุสื่อสารนะครับที่อยู่ด้านหลังนั้นก็คือตัวคอนโซลร้อยเวรผู้ผู้ควบคุมหรือที่เรียกว่า supervisor ที่จะทำหน้าที่กำกับดูแลการปฏิบัติในส่วนของศูนย์รับแจ้งเหตุหนึ่งเก้าหนึ่งตรงนี้นะครับเมื่อมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับเมื่อประชาชนโทรเข้ามาที่หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับก็จะมาติดที่เจ้าหน้าที่แต่ละคนเนี่ยโดยอัตโนมัตินะครับ เจ้าที่ก็จะรับแจ้ง นะครับบันทึกเหตุแล้วก็สั่งการไปยังสายตรวจ นะครับหรือหน่วยที่มีหน้าที่ให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นรถพยาบาลรถดับเพลิงไปให้ความช่วยเหลือได้ทันทีนะครับขั้นตอนในการรับแจ้ง นะครับการสั่งการตรงนี้จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับให้คำยืนยันกับพี่น้องประชาชนได้เลยว่าเมื่อโทรเข้ามาที่หนึ่งเก้าหนึ่งที่นี่นะครับจะสั่งการไปโดยเฉลี่ยภายในหนึ่งนาทีข้อมูลจะถูกส่งไปถึงผู้ปฏิบัตินะครับจะมีสายตรวจรถพยาบาลรถดับเพลิงไปให้ความช่วยเหลือทันทีครับ
ประชาชนที่โทรศัพท์เข้ามาแจ้งเหตุที่ศูนย์รับแจ้งเหตุ หนึ่งเก้าหนึ่ง ควรควบคุมสติและแจ้งรายละเอียดให้ครบถ้วน ซึ่งหากเป็นเหตุที่เกี่ยวกับอาชญากรรม ขอให้จำตำหนิรูปพรรณสันฐานของคนร้าย รายละเอียดของยานพาหนะ รวมถึงเส้นทางที่ใช้ในการหลบหนี ในส่วนของการขอความช่วยเหลือหากเป็นภายในบ้าน ขอให้ระบุรายละเอียด ทั้งบ้านเลขที่ ถนน หมู่ ตำบล อำเภอ รวมถึงจุดสังเกตใกล้เคียง และหากเป็นการขอความช่วยเหลือด้านอื่นๆที่เกิดบนถนนก็ขอให้แจ้งรายละเอียดโดยเฉพาะหลักกิโลเมตร
เมื่อท่านแจ้งเหตุเข้ามาที่หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยในประเด็นแรกเลยอย่าตกใจ นะครับขอให้ควบคุมสติของตนเอง และแจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่ว่ามีเหตุอะไร เกิดขึ้นที่ไหน นะครับ รายละเอียดของเหตุเป็นอย่างไร ซึ่งตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาจะถาม ไปยังผู้แจ้งอยู่แล้วนะครับ นะฮะท่านก็ตอบคำถามตามที่เจ้าหน้าที่ได้ซักถาม นะฮะกรณีเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ นะครับแจ้งด้วยว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือไม่นะครับเจ้าที่จะได้รีบไปช่วยชีวิตผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ กรณีเป็นเหตุเกี่ยวกับอาชญากรรม นะครับฉกชิงวิ่งราว นะครับขอให้ช่วยจดจำตำหนิรูปพรรณคนร้าย นะครับยานพาหนะที่คนร้ายใช้ นะครับ เส้นทางที่หลบหนีให้ได้มากที่สุด นะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการ สกัดจับในการติดตามคนร้ายในทันที กรณีที่ เป็นเหตุเป็นเหตุที่เกิดตาม บ้านเรือนนะครับท่านก็แจ้งว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่หมู่ที่เท่าไหร่ นะครับตำบลอะไรอำเภออะไร นะฮะ และ บ้านของท่านนั้นเนี่ยอยู่ใกล้เคียงกับอะไรนะครับหรือที่สังเกตได้ที่จะให้สายตรวจไปถึงที่ท่านได้เร็วที่สุดเนี่ยมีอะไรบ้าง กรณีที่ประสบเหตุตามถนนหนทาง นะครับ ส่วนหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์ในการอ้างอิงสถานที่เกิดเหตุในการแจ้งเหตุต่อเจ้าหน้าที่ ก็คือเรื่องหลักกิโลเมตรนะครับท่านอาศัยหลักกิโลเมตรในการแจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่นะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการซักถามที่เกิดเหตุ นานนักนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้กระบวนการรับแจ้งเหตุเป็นไปอย่างรวดเร็วให้ช่วงเวลาในการซักถามสั่งการเนี่ยสั้นที่สุดที่เหลือก็คือให้สายตรวจเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุครับ
อย่างไรก็ตามจากสถิติที่ผ่านมาพบว่าในแต่ละเดือนยังมีผู้โทรศัพท์เข้ามาก่อกวนเดือนละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน สาย ซึ่งการกระทำดังกล่าวถือเป็นความผิดเนื่องจากเป็นการตัดโอกาสของผู้อื่นในการขอความช่วยเหลือหรือระงับเหตุร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น
แต่ส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ นะครับที่จะต้องฝากไปยังพี่น้องประชาชน อีกจำนวนไม่น้อยทีเดียวก็คือเรื่องของ การโทรก่อกวนนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นก็ยังมีมากอยู่พอสมควรนะครับสายที่ท่านโทรเข้ามาก่อกวนด้วยความคึกคะนอง ด้วยความ สนุกสนานนะครับอาจจะเป็นการตัดโอกาสของผู้ที่กำลังเดือดร้อนจริงๆนะครับเก็บหนึ่งเก้าหนึ่งเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับเรามีความพร้อมในการช่วยเหลือช่วยเหลือทุกๆท่านครับ